สวัสดีครับวันนี้นะครับนายอำเภออินดี้จะพามาปลูกป่ากันนะครับ เราปลูกป่า 5 ระดับนะครับ ป่าที่เราจะปลูก ไม้ปลูกวันนี้ก็จะเป็นไม้ผลนะครับ ไม้ผล เป็นไม้ผลที่เพาะเอาไว้ก็คือ ไม้อะไรล่ะไม้ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ก็จะทำเป็นป่า 5 ระดับนะครับ ป่า 5 ระดับนี้มีไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน แล้วก็ไม้ใต้ดินนะครับป่าระดับนี้ที่เราจะมาปลูกก็คือ ไม้กลางก็คือไม้ผลนั่นเองนะครับ ไม้ผลวันนี้ก็คือเป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ที่เพาะชำกล้าเอาไว้กล้าตัวนี้ก็ 6 เดือนได้ละมั้งเนี่ย <laughs> ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าลงดินแล้วจะโตเร็วมากนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับกระรอกชอบกินนะครับกระรอกที่อยู่ในโคกหนองนามีเยอะนะครับ ก็จะปลูกไว้ให้กระรอกกิน แล้วที่สำคัญคือน้องกวางเขาก็ชอบกินด้วยนะชมพู่มะเหมี่ยว คนก็กินได้อร่อยนะครับถ้าไปจิ้มพริกเกลือนี่ก็อร่อยมากนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะมาปลูกกันนะครับ ปลูกต้นไม้วันละ2ต้น3ต้น เดี๋ยวก็จะเป็นป่านะครับ เรามาทำให้เป็นป่า5ระดับให้เป็นป่าที่สามารถกินได้ด้วยนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ย เป็นไม้ ต้นเขาจะสวยงามมากนะครับ เป็นไม้พุ่มที่เป็นร่มเงา เป็นร่มเงาได้ด้วยนะครับ ที่ผมเลือกชมพู่มะเหมี่ยวมาปลูกเพราะว่า1คือกินได้2คือเป็นร่มเงาได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็ พื้นที่ตรงนี้โอ้ย พื้นที่ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบ เป็นให้คนมานั่งพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอาคาร ส่งเสริมอาชีพ ซึ่งฝึกสอนทำกาแฟแล้วก็ เป็นร้านกาแฟไปในตัวด้วยนะครับ ก็จะหลังจากที่มาทำกาแฟนั่งจิบกาแฟเย็นๆก็มีร่ม เงามาปลูกนะครับ เป็นร่มเงามา ชมพู่มะเหมี่ยวปลูกไม่ยากนะครับ แต่ต้องดูแลรักษาในช่วงปีแรกเนี่ย ปีแรกก็จะ ทนแดดไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผ่านปีแรกไปได้ครับเขาก็จะเริ่มทนแดดได้แล้ว ก็จะโตเร็วครับ <coughs> ปลูกไม่ยากครับ ดินในโคกหนองนาตรงนี้นะครับ มันเป็นดินสมองดินไม่งาม แต่ว่านายอำเภออินดี้ได้ ทำการ หมักดินหมักเอาใบไม้อะไรมาทับถมมาเยอะพอสมควรแล้วดินมันก็เริ่มดีนะครับ ก็เริ่มมีเป็นแบบโอ้ย เหล็ก เป็นดินดำ ดินก็เริ่มดำขึ้นมาแล้วนะดินก็เริ่มดำขึ้นมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะปลูกสัก2ต้น จับโดนเหล็ก ปลูกไว้เป็นร่มเงานะครับ เพราะว่าเขาพุ่มเขาสวยครับใบใหญ่ เป็นร่มเงาได้ดีด้วย ลูกผลก็อร่อย เสร็จแล้วครับหนึ่งต้น นะสังเกตเห็นว่าดินหน้าดินก็จะเริ่มงามแล้วนะครับจากที่เคยเป็นดินสมองนะครับหน้าดินก็จะเริ่มงามเริ่มเป็นสีดำแล้วนะครับเนี่ย ใช้ ใบไม้ ทับถมแล้วก็ โรยด้วย มูลสัตว์นะครับดินก็เริ่มจะปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับการแก้ดินสมอง นะครับดินไม่ดีดินที่ขุดมาจากหนองแล้วแบบดินแบบแข็งเป๊กอย่างนี้นะครับเราต้องหนึ่งคืออย่าใจร้อนนะครับค่อยๆแก้ไปนะครับใช้ แบบธรรมชาติก็คือ ใช้ใบไม้นะครับ คลุมดินไว้อย่าให้โดนแดดแล้วก็ ใช้มูลสัตว์ปกคลุมไปทับอีกรอบหนึ่งนะครับดินก็จะ ค่อยๆย่อยสลายไปเรื่อยๆนะครับเป็นปุ๋ย เหมือนในลักษณะของธรรมชาตินะครับที่ต้นไม้ในป่าไม่เคยมีใครไปใส่ปุ๋ยมันนะครับแต่ว่าที่ต้นไม้ในป่ามันงามเพราะ ว่ามีใบไม้ร่วงลงมาปกคลุมดินเอาไว้แล้วก็มีสัตว์ ในป่าผ่านไปผ่านมานะครับมาขี้มาเยี่ยวใส่ก็เป็นปุ๋ยไปโดยธรรมชาติเวลาฝนตกลงมามันก็จะชะล้าง ซึมซับ พวกมูลสัตว์ลงไปย่อยสลายใบไม้กลายเป็นปุ๋ยนะครับทับถมกันไปเนี่ยนี่ก็คือหลักการธรรมชาติที่เราทำกสิกรรมนะครับแบบธรรมชาติ นี่ก็เสร็จแล้วต้นที่2นะครับเวลาเราปลูกเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องคลุมดินนะครับ ปลูกเสร็จแบบนี้เราจะต้องคลุมดิน ไม่ให้หน้าดินมันเปิดแบบนี้นะครับ ปลูกเสร็จแบบนี้เราก็ต้องเอาฟางนะครับ หรือใบไม้หญ้าแห้งมาคลุม หลังจากที่คลุมฟางคลุมใบไม้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามูลสัตว์มาใส่นะครับ ก็เป็นหลักการของธรรมชาติที่ว่าอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก็ เราก็รดน้ำนะครับ มันก็จะย่อย สลายมูลสัตว์ลงไปย่อยใบไม้ นะครับ ให้เป็นปุ๋ยนะครับ เวลาเราคลุมดินเนี่ยมันจะป้องกัน ดิน น้ำที่อยู่ในดินเนี่ยระเหยขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปสู่อากาศเนี่ยทำให้ดินแห้งนะครับ พอเราคลุมแล้วเนี่ย น้ำมันระเหยขึ้นมามันก็ถูกใบไม้ใบหญ้าที่เราคลุมไว้เนี่ยมันก็ไม่ระเหยไปไหนนะครับ สังเกตดูเวลาเช้าๆเนี่ยนะครับ เวลาเราตื่นขึ้นมาหรือเรากวาดใบไม้เนี่ยเราพลิกดูใบไม้เนี่ยใบไม้มันจะเปียกชุ่ม เพราะว่า น้ำที่มันอยู่ในดินน่ะมันระเหยขึ้นมาโดนใบไม้คลุมอยู่ใบไม้มันก็เลยเปียกนั่นแหละครับ ถ้ามีใบไม้คลุมอยู่ดินจะไม่เสียดินจะไม่แห้งนะครับ พยายามอย่าทำเกษตรทำอะไรเนี่ยอย่าไปเปิดหน้าดินให้มันดินแห้งโดนแดดโดยตรงเนี่ยนะครับ น้ำที่อยู่ในดินก็จะระเหยไปหมดทำให้เกิดความแห้งแล้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้2ต้น <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ค่ำนะครับ